สวัสดีค่ะ สุคันธา Channel นะคะ วันนี้จะเดินทางไปกาฬสินธุ์ค่ะ ไปส่งของค่ะ ไปส่งงานของตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์.น้อตตี้นะคะ ก็เราห่อข้าวมาทานกันนะคะ เราห่อข้าวมาทานกัน เราก็เลยแวะทานข้างทางค่ะ น่าจะเป็นที่เดิมที่เราเคยมาทีไรเราก็จะแวะตรงนี้นะคะ มันเป็นความบังเอิญที่เราต้องได้แวะศาลาตรงนี้ เดี๋ยวพอเราแวะปุ๊บมันก็มีรถ อันนี้ก็มาจอดแวะพักข้างทางเหมือนกันนะคะ คือในสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่มีใครอยากทานตามร้านอาหารหรือนั่งพักตรงไหนนะคะ เราห่อมาเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าวันนี้เรากินอะไรกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่จุดที่เราแวะทานข้าว น่าจะเป็นอันนี้วัดสำโรงเหนือ วัดสำโรงเหนืออยู่ที่ไหนนะนี่อยู่เขตอำเภอยังอยู่ในเขตโคราชอยู่ค่ะนะคะเราแวะทานพอเราแวะปั๊บมันก็มีรถเนี่ยเราก็มาแวะพักรถเหมือนกับเราเลย อันนี้รถที่เราจะไปส่งของนะคะ จะไปส่งของที่กาฬสินธุ์นะคะ ไหนมาดูอาหารการกินของเรา อาหารการกินข้างทางของเรานะคะเนี่ยค่ะก็ห่อมาก็มีสเปรย์เจลเนี่ย <laughs> คือมันเป็นยุคโควิดจริงๆเลยนะคะเนี่ยมันกินมันก็ไม่ได้ว่ายากลำบากอะไรหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็อร่อยดีนะกินแบบนี้เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันมาดูกันนะคะ ได้แกงอะไรมานี่มีแกงเลียง อันนี้หมึกทอด อันนี้ไก่ซื้อจากตรงซุ้มตรงเซเว่นนะคะอุ้ยมดมันเริ่มมาแล้วเรารีบกินแล้วเนี่ยมดเริ่มมาแล้วเนี่ยยอดมากินข้าวเร็วๆมดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะเดี๋ยวทานข้าวกันนะคะข้างทางยุคโควิดค่ะ <coughs> ยุคโควิดต้องทานแบบนี้นะคะง่ายๆจิ้มแจ่วอันนี้ไก่จ้อจิ้มแจ่วนะคะแล้วก็ข้าวเหนียว
กินง่ายๆสไตล์ข้างทางครับ เป็นที่เดิมครับ เป็นที่เดิมที่เคยมานั่งกินดีก่อน ได้ไปทำกับข้าวทำอะไรกินได้เลย
ให้ดูนะคะ ให้ดูนะคะว่าเรากินแข่งกับอะไร มดค่ะ มดเต็มเลยค่ะ มดเต็มเลย เราต้องรีบกินนะคะ คือต้องรีบกิน เพราะว่ามดมันจะกินก่อนเรา
ครับ แต่ก่อน นั่งกินข้างถนนนี่ขายเขาเด็ก
พอละ เก็บเก็บเก็บเลย เก็บเลย เก็บเลย เอาไว้ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นะคะ เก็บขยะด้วย แล้ว พอแล้วค่ะ ข้าศึกโจมตีแล้ว มดมาเยอะเหลือเกิน เราคงอิ่มเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูมดนะคะ มดเต็มเลย เราเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวเราเก็บขยะ เดี๋ยวเราจะเก็บขยะทิ้งให้เขาด้วยนะคะ